ใจ
หลุยครับ ในเจ็ดวันนี้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับความง่วง
อะไรวะ
ว่าไป
ง่วง ง่วงความง่วง ง่วง แล้วอะไรวะ
ไม่ได้กลับบ้านแน่
หลังจากที่มันรู้จักผมมานาน
หลังจากอะไรวะ
หลังจากที่มันรู้จักผมมานาน
ลุงลุงป้าป้าก็ไม่ได้กลับด้วยนะครับ
หลังจากอะไรนะ หลังจากที่มันรู้จักผมมานาน
เออผม ผมจะ
และผมจะสู้กับมันแต่ขอเวลาอีกหนึ่งปีครับ
ชื่อไมค์ค่ะ คุณพ่อให้มาเอาสมาธิหนูได้ความโล่งโปร่งสบายมาแทนค่ะ
อืม
ชื่อไปไหนค่ะ เจ็ดวันนี้หนูไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่หนูสามารถจัดการความง่วงได้หนึ่งครั้งค่ะ
พวกเราขอสัญญาว่าพวกเราจะปฏิบัติธรรมทุกวันค่ะ
เอาไม่หนักแน่นเลยพูดไม่หนักแน่น เพราะว่าหมายว่าดังๆ
พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะปฏิบัติธรรมทุกวันค่ะ
ปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างไร
สิบสี่จังหวะ เดินจงกรม
เอาลองสร้างหันสี่จังหวะหันสิบสี่จังหวะไปตรงนั้นพร้อมกัน เออทุกท่าท่าสิบสี่จังหวะ ยกมือสร้างจังหวะ เออเอาพร้อมกัน แล้วก็นั่งลง หันหน้าไปทางนี้ดิ กราบพระเบญจประดิษฐ์กราบยังไง เตรียมตัวพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ ว่าอาราธนาศีลพร้อมกันสาธุมายังพันเตพร้อมกัน โยมโยมด้วยโยมด้วยว่าพร้อมกัน ว่าพร้อมกันนี่มะยังพันเต ไม่ต้องนะโม ให้ศีล
นะโม
ว่าไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเม สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ทีนี้เราก็จะ ไหว้พระพร้อมกัน หลังจากนั้นก็จะได้ กล่าวคุณวิชัยเป็นคนกล่าวในฐานะอุบาสกอุบาสิกา ในการทำข้อนี้ แล้วคุณสุนันทาและคุณ วิชัยนี่ คุณสุนันทานะโอเคเราไหว้พระพร้อมกันก่อน หน้ากลับกับเก้าอี้ นั่งตรงนั้นแหละ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกล่าว สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนะภะคะวันตัง เอ วังกัลยาโน กิติสัทโธ อาภุคโต อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ กราบ กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจยัน ตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิ เยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ กายเนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวาสังเค ก็ อันว่าเราได้ทำวัดเย็นจบแล้วนะตรงนี้ก็จะกล่าวอะไรหมด ก่อนที่มาจะกล่าวปิดตรงนี้ก็คุณสุนันทาจะได้มีรายงานขอเชิญคุณสุนันทา
กราบนมัสการ พระอาจารย์แล้วก็ ท่าน พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านค่ะ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่มาปฏิบัติที่นี่แล้วก็ ก้าวหน้ากันทุกคนค่ะ ตรงนี้เนี่ย คอร์สของ สติล้างพิษใจเนี่ยก็เริ่มคิดกันตั้งแต่ประมาณต้นปีอะค่ะ ก่อนจะมาได้นี่ก็แต่ละก็ผ่านปัญหาอุปสรรคมามากมายคือสถานที่นี้ก็ เห็นว่าสัปปายะในหลายๆอย่างก็เลยจัด ก็ จองแล้วก็จัดการเตรียมการมาตั้งนานค่ะ ก็ทราบมาว่าเพิ่งจะทราบวันนี้ว่าเจ้าของนะคะชื่อว่าคุณวิเชียร สวัสยา สวัสยานนท์ นะคะผู้ชายค่ะส่วน ภรรยาชื่อคุณศรี ศรีลำปางสวัสยานนท์เป็นลูกสาวของลุงขาวขายอาชีพค่ะ ก็ คือเป็นเจ้าของเดอะพายแล้วก็เป็นเจ้าของของโรงงานอุตสาหกรรมในย่านปทุมธานีถ้าเราเห็นป้ายบ้านบ้านเครื่องกรองน้ำนะคะก็เป็นท่านเป็นเจ้าของบ้านเครื่องกรองน้ำเพียวอะค่ะ ที่ที่เห็นตามป้ายทั่วๆไปค่ะก็ เป็นแนวคิดของท่านเจ้าของที่มองว่าอยากจะให้มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ อยากให้คนเนี่ยมาปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นแนวไหนหรืออะไรนะคะเขาก็เปิดมาได้สองปี เราเข้ามาในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขา เขาเปลี่ยนถ่ายคือคุณนุ้ยที่ติดต่อกับเราที่เราคอนแทคกับเขาเนี่ยเขาลาออกแต่เขาก็ยังมาดูแลให้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่น อีกอย่างหนึ่งตัวเองเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพก็รับราชการ ก็มาจัดเนี่ยก็ต้องขอ ถ้าหากว่ามีสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขอขมาขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากได้ล่วงเกินสิ่งใดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อค่ะคือคงไม่ไม่พูดอะไรมากแต่ว่าได้พบหลวงพ่อเนี่ยก็ ถือว่าเป็นบุญของตัวเองค่ะก็ไม่เคยคิดว่า จะมาปฏิบัติในในแนวนี้ ก็ปฏิบัติธรรมมาสิบกว่าปี แล้วก็มาได้เจอหลวงพ่อแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ถ้ากลับไปฟังซีดี ลองฟังเก็บรายละเอียด จะเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ย สอดแทรกทุกอย่างที่ที่เป็นสาระทั้งหมด นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ค่ะก็จะจัด ทุกปีปีละครั้งซึ่งจัดมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครั้งแรกก็เป็นคอร์สโยนิโสมนสิการที่คุณต่ายก็ได้เข้ามาเราจัดที่บ้านคานิสาครั้งที่สองก็ที่อาสมมาตาแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ถ้ายังมีเรี่ยวมีแรงก็คิดว่าจะจัดต่อค่ะ เพราะว่าเราก็มีครูบาอาจารย์ที่ที่ดี แล้วก็ ทุกคนเนี่ยเห็นเราก็ชื่นชมตั้งใจปฏิบัติดีมาก แล้วก็ ที่ ที่รู้สึกดีใจมากที่สุดก็คือคุณแม่ ก็ ก็แล้วก็หลานชาย ก็รู้สึกว่า ได้พาเขาเข้ามาทางนี้ ตัวเองก็ ก็ได้บุญด้วย แล้วก็บุญที่ได้ทำในครั้งนี้ก็ขอ ส่ง ส่งผลบุญอันนี้ให้ทุกท่านได้รับส่วนบุญที่ที่ได้จัด แล้วก็ได้สำเร็จในครั้งนี้ด้วยดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็เดินทางในเส้นทางนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ปฏิบัติต่อไป นะใครที่ยังไม่เห็นหรือว่าใกล้จะเห็นละ อย่างน้อยได้เข้ามาเนี่ยก็ดีใจ อยากให้มาปฏิบัติเยอะๆถ้าถ้ามีทุนก็อยากออกให้หมด แต่ว่าด้วยตัวเองก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งนะก็ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ต่างคนต่างช่วยกัน เราก็ไปด้วยกันได้ ก็ก็ดีใจ แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้รับจากอาสมมาตา ห้าหกปีมาแล้วที่คุณแม่เล็กเจ้าของอาสมมาตาบอกว่าต้องทำประโยชน์ให้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะตัวเองคิดว่านี่คือการทำประโยชน์ท่าน แล้วก็ ตัวเองก็ต้องไปทำประโยชน์ตนเองด้วย แต่การมาทำงานครั้งนี้เนี่ยก็ได้ปฏิบัติธรรมไปด้วย ก็คิดว่า สิ่งที่ โอกาสที่เราจะได้ รับใช้ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่โอกาสง่ายๆ ก็ดีใจมาก แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ย ก็เห็น เราทำอะไรก็เข้ามาช่วยก็ดีใจที่ที่มีน้ำใจก็มาช่วยก็ก็ได้รับขอบคุณ ทุกท่านนะนะคะ แล้วก็ดีใจที่มีเยาวชนเข้ามาปฏิบัติเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้ นำสิ่งที่ได้รับในวันนี้ ก็เอาไปใช้ ดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไป นะคะ ก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์นะคะหลวงพ่อมหาดิเรกแล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านที่มีเมตตาสอนพวกเรานะคะขอบคุณ เพื่อนญาติธรรมทุกท่านนะคะขอบคุณสถานที่อันเป็นสัปปายะ ที่นี่แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของที่บ้านที่สวนธรรมศรีปทุมนะคะก็ขอให้ท่านได้เจริญในทางธรรมของท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เราก็จะขอ ถวายการบูชาครูบาอาจารย์นะคะเป็นปัจจัยบูชาหลวงพ่อนะคะก็อยากจะเรียนเชิญคุณแม่เคลื่อนนะคะเป็นผู้มอบปัจจัยนี้จำนวน สามหมื่นสองพัน สอง ร้อยสี่สิบบาทนะคะถ้าหากใครจะทำเพิ่มนะคะก็ เชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็เรียนเชิญคุณแม่เป็นผู้มอบ